สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่สาวไทยของเราจะพบกับฟิลิปปินส์ในค่ำวันนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ของโค้ชฟิลิปปินส์ชุดนี้นะครับ โดยโค้ชเขาก็บอกว่าอยากที่จะสามารถล้มไทยให้ได้อีกครั้ง ให้เหมือนตอนที่วอลเลย์ชายฟิลิปปินส์ของเขานะครับ สามารถเอาชนะทีมชาติชายไทยได้เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นการตั้งเป้าหมายของเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่เขาอยากที่จะเอาชนะเราให้ได้ เพราะว่าทีมไทยของเรามีความแข็งแกร่งนะครับ แต่เมื่อเราดูฟอร์มของฟิลิปปินส์กับสาวไทยตอนนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยเราก็น่าจะยังคงแกร่งกว่านะครับ ด้วยความที่ผู้เล่นของไทยเราโลดเล่นอยู่ในเวทีนานาชาติมาอย่างยาวนาน skill หรือว่าระบบทีมต่างๆ ก็ย่อมเด็ดขาดกว่าครับ ก็รอดูนะครับว่าฟิลิปปินส์จะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเจอกับทีมไทย